สวัสดีค่ะ สวัสดีวัน พฤหัสเนาะ วันนี้มาพลิกชีหน่อยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณสุ ใส่เสื้อที่ต่อแขนให้ดู ให้ชมว่าคุณสุต่อสามชั้นแล้ว มันมันมันโอเคแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยก็เลยใส่ให้ชม ใส่ให้ชมว่า โอเค โอเคสำหรับคุณสุ คุณสุทำใหม่ อัปเดตกันเนาะ อันนี้ วันนี้ดี วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน เช้าก็ ลงบ้าน ใช้ไม้เท้าลงบ้าน ได้ระดับหนึ่งก็ แล้วก็ตื่นตี ตื่นประมาณสัก ตีสามฝาคุณสุก็เลยนั่ง นั่ง นั่งถักตัวนี้ค่ะ นะคะ ถักตัว ตัวชั้นข้างในนะคะ ไอ้ตัวชั้นข้างในตัวตัวคือตัวชั้นข้างนอกเสร็จตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนาะคุณสุก็เลยทำชั้นข้างในสองชั้นนี่ก็เสร็จประมาณสัก เจ็ดโมงนะเจ็ดโมงกว่าๆนะคะ อันนี้ของคุณ ของพี่หลาย ของพี่หลาย ของพี่หลายตัว ตัวแขนกุ้งกิ้งนะคะ ตอนนี้ก็ ถักตัว เขียว เขียวก้านมะลินะคะ เขียนกุ้งกิ้งอีกอันหนึ่งแล้วก็ สีแดงสีแดงนี่ รอ รอเสื้อมานะคะพี่หลายพอดีสีแดงขาดตลาด สีแดงกับสีเจ็บปัวขาดตลาดยังดีนะพี่ได้ก่อนนะ ตอนนี้คุณสุถักถักของคุณปทุมเสร็จนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุโชว์นะ โชว์อันนี้เป็นเสื้อสีส้มของคุณสุคุณสุต่อชายใหม่เห็นไหมคะ ต่อชายใหม่ ก็เก๋ขึ้นมา เก๋ขึ้นมา ทำทำชายเพิ่มเพื่อ เพื่อให้เขามีอ่า น้ำหนัก พออ่ะ ลายเล็กๆแล้วเขาไม่มีน้ำหนักตอนนี้สุดตัวเล็กสุดก็เลยคิดว่า สุดน่าจะอ่า ใส่อ่ะ ตรงชายลงมาอีกอะไรเงี้ย นะคะ ก็น่ารักดี อันนี้ของคุณสุ เอามาใส่นะคะส่วนไอ
เลยเหลือค่อยให้
ส่วนชุดชุดของนางนะคะ ชุดของนาง ชุดของนางนี่คุณสุใส่ไทยลื้อสีส้มเห็นไหมคะ
ใครกินเหลือกินอะไร
ไทยลื้อสีส้ม นะคะ คือส้มเขาอยู่ล่างแล้วเขามาเข้ากับตัวนี้ก็ก็สวยนะคะ ตัวนี้ ไทยลื้อเวลาตัดออกมาสวยนะคะ นะคะสวยมากแล้วเขาก็นิ่ม นะคะ ไทยลื้อสีส้มที่ตัดออกมาสวยทำให้เราสว่างเนาะ
นั่นหิวมากเลยตัวหนูมันเป็นสิบเอ็ด
นะคะ ถ้าคุณสุดจะให้ดูเอ เอไม่ใช่หยิบนี่ให้แม่หน่อย คุณสุดจะให้ดูว่าถ้าใส่กับเสื้อสีส้มเลยไทยลือเขาจะอันนี้คือส้ม ส้มอ่อนใช่ไหม แล้วคุณสุดจะลองดูว่าส้มเข้มอ่ะ คือเขาจะเข้าไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ลองเอาเสื้อสีส้มที่แม่ถักแขน สีส้มไหมแม่หน่อย เราก็คุยกันไปชิวๆนะ คุณสุใส่ชุดสีอ่ะ กะปินะคะ ลายไทยสีกะปินะคะตัวนี้เป็นลายไทยอ่า ฟืมฟืมเป็นเทาเข้มนะคะตัวฟืมเขาจะเป็นเทาเข้ม แล้วเขาก็ยกดอกด้วยสีชมพู กะปินะคะคุณสุก็จะเรียกกะปินุชนะ นะคะ
ชี้มา
ชี้แล้ว นี่แขนที่คุณสุต่อนะคะ มาคุณสุก็เลยใส่ให้ดูว่าเขาโอเคตอนแรกคุณสุแค่นี้ใช่ไหมพอแค่นี้แล้วมัน มันมาค้ำตรงเวลาเราพับเงี้ยอันนี้คุณสุเลยต่อชั้นหนึ่งเสเลย นะ ถ้าเราใส่ตัวส้ม ตัวส้มเลยเห็นไหมคะเขาก็ยังเข้าเห็นไหม เห็นไหม
อยู่นี่แหละ
เออ ถ้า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 ใส่ส้มเขาก็เข้าถ้าส้มตัวนี้เขาก็เข้าเห็นไหมคะเนาะ ก็ ก็น่าจะสวยนะคะ สำหรับไทยลื้ออ่ะ สำหรับไทยลื้อสีส้มนะคะคุณสุมีไทยลื้อสีส้มเนี่ย เอามาสิลูก ประมาณสัก เอ่อ สี่ห้าผืนนะคะ สี่ห้าผืน อันนี้สีเทานี่ค่ะ ให้หนึ่งผืนนะคะ แล้วก็ ไอ้มีผืนเดียว <laughs> ปุยปุยโว เออมีสองผืนกับตัวนี้เนาะ เอออันนั้นตัวหนึ่งไอ้เดี๋ยวเออ นี่ตัวหนึ่งค่ะ นี่ไม่ใช่กะปิ ดูไอ้ตรงสามเหลี่ยมมันจะสีส้ม ถ้าสามเหลี่ยมมันสีกะปิมันก็คือสีกะปิ สามผืน นะคะ สามผืนนะคะใครรับสี่ผืนคือส่งฟรีนะคะ ส่งฟรีสองร้อยห้าสิบบาทนะคะสำหรับสีส้มผ่านไปนะคะตอนนี้ก็ สีเทานะคะ ไหนเอาที่แกะมาแล้วที่เลือกสีเทา อันนี้คือสีเทา นะคะ สีเทา สีเทาตัดออกมาสวย คือไทลื้อนี่เขาจะนิ่มนะคะเขาจะนิ่ม แล้วก็จะเก๋ของเขานะคะ เวลาตัดออกมานะคะ สีเทา สีเทา สีเทาเราก็ใส่กับเสื้อสีครีมนะคะ สีสีสีครีมนะคะ เอาเอาเสื้อสีครีมมาหน่อยนึงที่แกะแล้วมาวางอยู่ เออ นั่นแหละ ใส่เสื้อกับใส่กับเสื้อสีนี้นะคะ ใส่กับเสื้อสีนี้นะคะ ถ้า ถ้าถ้าสีขาวนะคะ ใส่กับเสื้อสีนี้แล้วเขาจะออกมาสวย โอเค แล้วก็สีเขียวขี้ม้านี่ก็ใส่กับเสื้อสีครีมได้ อ่ะ เอาเสื้อครีมมาเลย อ่า เขียวขี้ม้าเห็นไหมคะ หัวเขาจะครีม เห็นไหมคะ เห็นไหม เขาก็จะใส่กับเสื้อสีครีมได้ อันนี้คือเขียวขี้ม้านะคะ เขียวขี้ม้าเนาะ โอเค ตอนนี้ชมพู ชมพูหวานหวาน ชมพูอมม่วงนะคะ เอาเสื้อนี้มา ชมพูอมม่วงนี่นะคะ พูดถึงว่าใส่กับจีบบัวก็ได้ แล้วก็ใส่กับเม็ดมะปรางก็ได้ เห็นไหมคะ ใส่กับเม็ดมะปรางก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุเอาสีเม็ดมะปรางมาให้ชม สีเม็ดมะปรางมา ชมพูเม็ดมะปรางนะคะ ถ้าถ้าถ้าเราจะใส่กับเสื้อผ้าถุงตัวตัวนี้นะคะ นี่ค่ะ เวลาเราใส่มันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมคะ คือมันจะเห็น คือมันจะเห็นตัว ตัวตัวนี้นะคะ ตัวเข้มนะคะ แล้วก็มันก็จะประมาณนี้นะคะ ใส่สีนี้นะคะ ตอนนี้ก็สีอ่ะกะปินะคะ ไทลื้อกะปิจับเองไทลื้อกะปินี่เขาสวยอยู่แล้วเนาะเขาเรียบร้อยนะคะเขาเรียบร้อยเนาะถ้าถ้าถ้าไทลื้อกะปิก็ใส่กับสีนี้แต่ถ้ากับสีขาวไปเลยใส่กับสีนี้ได้นะคะ ขาวนวลได้นะคะ หุ่นหุ่นเอียงเข้ามาหน่อยรู้สึกหุ่นมันจะดูไปโอเคโอเค ก็ใส่กับตัวนี้เห็นไหมคะก็ก็เหมือนคุณสุใส่นี่ก็น้ำตาลนะคะเขาก็จะใส่ได้นะคะครบสีแล้วค่ะ มีส้มนะคะ มีส้มแล้วก็มีเทานะคะ แล้วก็มีเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็มีชมพูหวานนะคะเขียวขี้ม้านะคะ แล้วก็ชมพูนะคะแล้วก็กะปินะคะ ครบสีแล้วค่ะ เหลือน้ำเงินนะคะ น้ำเงินนี่คุณสุมี อยู่สองผืนนะคะ คุณสุเหลือแค่นี้นะคะ หมดละ คือไม่มีเข้ามาแล้วคือเหลือแค่นี้ค่ะ อันนี้คือล็อตสุดท้ายแล้ว น้ำเงิน เสียไม่ก็ใส่กับฟ้าได้ เห็นไหมคะเพราะว่าคือเราต้องให้ผ้าถุงเข้มฝา นะคะแล้วก็ตีนเขาก็เข้ม นะคะ หรือไม่ก็ใส่กับสีขาม อันนี้น้ำเงินนะคะ
นี่สีฟ้า
อ่าฝาน้ำเงิน ก็ใส่ได้เข้มขึ้นมาหน่อยอะไรอย่างนี้นะคะโอเค ครบแล้วค่ะครบสีแล้วรู้สึกว่าเหลือแค่นี้นะคะ ถ้าใครจะรับก็ทักนางมาใครหรือ ใครหรือสามเหลี่ยมนะคะ ยังไงคลิปต่อเนาะ